ผมขออนุญาตเรียกคุณยูโซะถูกไหมฮะ ได้นะครับคุณยูโซะนี่มีปัญหาสะเก็ดเงิน ความดันสูง
ครับครับ
แล้วก็ริดสีดวงทวารด้วย
ครับ
อันไหนมาก่อนมาหลังยังไงครับ
เดี๋ยวจะบอกกันนะยูโซอะไรมอ มันคุยภาษาไทยไม่ค่อยได้ไม่ค่อยชัดนะ
อ่าฮะ
คุยภาษายาวีเยอะฉะเยอะ
ได้เหรอฮะ
ภาษายาวีฉะเยอะภาษาไทยไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะก็ขอโทษนะ
เหรอครับคุยยวีได้ใช่ไหมฮะ
คุยยาวีได้
อ้าวถ้างั้นผมคุยไม่ได้ฮะ ยากนะฮะ <laughs> ถ้าอย่างนั้นผมคุยช้าๆนะครับช้าๆนะครับ
ครับ ครับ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 
เป็นอะไรก่อน
เป็นสะเก็ดเงิน ก่อนครับ
เป็นสะเก็ดเงินก่อน
สะเก็ดเงินก่อนสะเก็ดเงินก่อน
ครับแล้วเป็นความดันโลหิตสูง
และเป็น ความดันโลหิตสูงเริ่มเป็นสะด่วนมัน เป็นสะด่วนก็ประมาณ 3 4 เดือน4
เป็นริดสีดวง
เดือน3 ปี
3 ปีอย่าหัวเราะนะฮะ
ประมาณ
นี่ต้องบอกว่าเก่งมากเลยนะฮะคุณ
3 ปีนะมันเวลาออกมันออกเลือดใช่ไหม
ครับ ถ่ายมาเป็นเลือด
มันออก มันออกเป็นเลือดมันออกเป็นเม็ดเม็ดเม็ด
ครับ
พอกินยาในตลาดใช่ไหมพอบรรเทาอย่างเดียวใช่ไหม
อืม
บรรเทายังไม่หายเลย
ครับ
พอกินหมดยาก็ครั้งที่สองก็ไปอีก
กินยาอะไรครับเป็นยา
กินยาในตลาดนั่นแหละ
อ๋อซื้อเอาในตลาด
ครับซื้อยาในตลาด
ยาลูกกลอนอย่างเงี้ยนะ
ยาเขามอในตลาดมัน
หมอในตลาดนะ
ครับมอในตลาดว่ายาจะเอายาก่อนดีๆใช่ไหม ว่าดี
ครับ
กินก็ไม่หายพอบรรเทาอย่างเดียว
ไม่หาย ครับ
บรรเทาอย่างเดียว
กินอยู่กี่เดือนฮะ
กิน3 เดือน
ประมาณ3 เดือนนะครับมันบรรเทาอาการแค่นั้นนะครับ
3 เดือนครับ แค่บรรเทาอย่างเดียวไม่หาย
อืม
พอกินก็เป็น อะไรมันความดันสูงอีก
ออกมาเป็นความดันสูง
ความดันสูงอีก
อือฮึ
ประมาณ 170
กับ
กินก็ไม่หายเหมือนกันพอ
กินเผ็ดจัดรสจัดอะไรก็ไม่ได้
ไม่ได้
ไม่ได้เลย
กินเผ็ดไม่ได้เลยมากินเผ็ดก็ออกเลือดเลย
อ๋อถ่ายมาเป็น
มันเป็น มันออกเป็นเม็ดเม็ดเม็ดใช่ไหมเวลากินมันออกเลือดดูเลือดเยอะ
อ๋ออ๋อ
มันออกเลือดใช่ไหม พอกิน เอ็มนี่ก็บดีเบซี่ ไปที่บ้านเพื่อนกะโซ ไปเยี่ยมดูว่า
ครับ
ให้กินบินนี่แหละ
ให้กินบิม
ครับเบซี่ให้กินบินนี่แหละ
ครับ
พอกินก็ อาการมันจะดีขึ้น
อืม
คืออาการมันจะดีขึ้นพอกิน วันละ เช้า2 เม็ด
ครับทานเวลาเช้าเช้า2 เม็ด
เช้า2 เม็ด
ก่อนนอน 2 เม็ด
เย็นก็น้อง2 เม็ด
ครับ
อาการจะดีขึ้นขึ้นขึ้นตอนนี้มันดีขึ้นแล้วไม่มีแล้ว
กินไปนานแค่ไหนถึงดี
กินก็ประมาณนั่นหมดอะไร สังกับพูดนั่นแหละ
3 กระปุกนะฮะทานไป 3 กระปุกก็ดีขึ้นนะฮะ
สังกับพูด ดีขึ้น ตอนนี้ไม่มีแล้วหายไปแล้ว
ริดสีดวงหายแล้ว
หายแล้ว
แล้วความดันล่ะครับ
ความดันก็หายไปแล้ว
หายไปแล้ว
หายไปแล้ว
สะเก็ดเงินล่ะ
หายไปแล้ว ตอนนี้หายหมดแล้วหายหมดแล้ว
หายหมดเลยเหรอไม่เป็นอะไรเลยตอนนี้
จะ ไม่เป็นอะไรเลย
โอ้แข็งแรงดี
แข็งแรงดี
อือฮะ
ตอนนี้ดีใจมากๆแล้ว
ดีใจมากๆ
ดีใจมากๆ
อาจารย์ครับ มันน่าจะไม่เกี่ยวข้องกันเลยสะเก็ดเงินความดันโลหิตสูงริดสีดวงทวาร
ที่จริงก็น่าจะเกี่ยวข้องนะคะ เพราะว่าการเป็นสะเก็ดเงินเนี่ยมันจะก่อให้เกิดความเครียด
อือฮึ
นะคะถ้าเครียดเนี่ยความดันก็สูงขึ้น
ครับ
มีโอกาสเป็นริดสีดวงทวารได้ด้วย
อ๋อเหรอฮะอ๋อ
ค่ะ ริดสีดวงก็เกิดจากเครียดได้เหมือนกันนะคะ ค่ะทีนี้อย่างสะเก็ดเงินเนี่ย สาเหตุก็จะมีอยู่สองอย่าง อย่างแรกก็เกิดจากกรรมพันธุ์
ครับ
ถ้าเกิดจากกรรมพันธุ์เนี่ยก็จะเป็นการที่ว่ารักษาไม่หายแต่คุมอาการได้นะฮะ อีกอย่างหนึ่งเขาบอกว่าเนื่องจากระบบภูมิคุ้มกันเนี่ยมันส่งสัญญาณผิดปกติ มันทำให้เซลล์ภูมิคุ้มกันเนี่ยไปยังบริเวณผิวหนัง
ครับ
แล้วก็ไปหลั่งสารตัวหนึ่งก็คือ TNF-alpha ที่นั่น
อืม
ซึ่ง TNF-alpha นี่ก็จะกระตุ้นให้เซลล์ผิวหนังเนี่ยแบ่งตัวเร็ว
ครับ
นั้นพอมันแบ่งตัวเร็วปกติเนี่ยวงจรของเซลล์ผิวหนังเนี่ยจะใช้เวลาประมาณ 28-30 วัน
มันต้องลอกของเก่าออกไป
ใช่ค่ะ
แล้วก็ผลัด
แต่ถ้ามีการส่งสัญญาณจากภูมิคุ้มกันที่ผิดปกติเนี่ยมันจะใช้เวลา 2-3 วันเท่านั้น
อื
คือมันจะเร็วขึ้นมากเพราะฉะนั้นมันก็เลยดันเซลล์ข้างบนขึ้นมา
ม อ่าฮะ
ที่ยังไม่ทัน
ครับ
จะตายอะไรเงี้ยนะฮะดันขึ้นมามันก็เลยกลายดูเป็นสะเก็ด
ครับ อืม
บางรายถ้ามันดันขึ้นมาโดยที่เซลล์ยังไม่ตายมันก็ทำให้ดูเหมือนว่ามันจะเกิดเป็นแผลขึ้นมาค่ะเป็นแผลออกมามีเลือดซิบๆบ้างอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ
พุพองออกมาอย่างนั้น ครับ ครับ ซึ่งเป็นความผิดปกติของเรื่องของระดับเซลล์นั่นเองนะฮะอันนี้ก็คือสิ่งที่เกี่ยวเนื่องกันก็ทำให้ทั้งสะเก็ดเงินริดสีดวงแล้วก็ความดันโลหิตสูงหายไปพร้อมๆกันทุกวันนี้ยังทานอยู่ไหมฮะ
วันนี้ก็มันไม่มีอะไรเลยมันดีแล้ว
หายขาดเลยหรือเปล่าฮะริดสีดวง
ให้ขาด
ถ่ายปกติ
ปกติเลย
ไม่มีมูกเลือด
ไม่มี
ถ่ายเป็นปกติเลย
ให้ปกติเลย
โอ้อันนี้ต้องถือว่าโชคดีมากๆเลยนะครับที่มารู้จักกับบิม
ครับ ผมถามคุณยูโซะนิดหนึ่ง อาการสะเก็ดเงินก็ดีอาการ มุกถ่ายมุกเลือด
ความดัน
ความดันทั้งสามอาการนี่อาการไหนตอนนั้นน่ะมันรุนแรงที่สุด
แล้ว
รุนแรงที่สุดก็สะดวนนั่นแหละ
ริดสีดวง
เลสะดวนนี่แหละ
ริดสีดวง เพราะฉะนั้นก็เลยใช้ไอ้ขวดสีเขียว
เออ
พอมันออกมันเห็นขาวๆเขียวนะใช่ไหมมันเวลามันที่บอกเมื่อกี้นี่ใช่ไหม มันออกเป็นเม็ดเม็ดเม็ดมันสะดวกนั้นหายากจริงๆอ่ะกินยาในตลาดก็
อืม เอาไม่อยู่
ไม่อยู่พออยู่ได้
อ่า ครับ
พอกี่เอ็นนี่ก็มันสบายใจมันหายไปตอนนี้หายขาดแล้ว
อืม นะฮะ
ครับก็จากตรงนั้นมันก็คงจะทำให้ความดันหายไปด้วยนะฮะจากที่ริดสีดวงดีขึ้น
ครับ
ทีนี้ผมยังไม่แน่ใจเกี่ยวกับเรื่องสะเก็ดเงินว่าทำไมหายไปได้ยังไงนะฮะก็ยังงงๆอยู่อาจจะเป็นเพราะว่าความเครียดมันลดมันก็สะเก็ดเงินมันก็หายหรือเปล่า
อืม ครับ
เพราะ
ถ้าสะเก็ดเงินนั้นไม่ได้เกิดจากกรรมพันธุ์นะฮะคุณยูโซเริ่มเป็นสะเก็ดเงินเมื่อไหร่คะ
เป็นสะเก็ดเงินประมาณ5 ปีที่เป็นที่แถวนี้แหละแถวหัวนี่แหละแต่พอเวลากินยาเป็นมันออกแบบบ้วนๆมันแตกข้างขำไอ้นี่แหละ พอไปโรงพยาบาลใช่ไหมบอกว่ากินยามาว่าดี พอกินก็แบบบอกเมื่อกี้นี่แหละพอบรรเทาอย่างเดียวบรรเทาอย่างเดียว
อืม มันบรรเทาอย่างเดียว
พอ บรรเทาอย่างเดียว พอแบบกินยานี่ใช่ไหม มันหายไปเรื่อยๆ
ค่อยๆหายไป
ก็จะ
ก็
เรื่อยๆ
มี
หายไปเรื่อยๆ
แต่ว่าเดี๋ยวพอหยุดก็มา หยุดยาก็มาใหม่หรือเปล่าฮะ
ค่ะ
ครับพอหยุดยาก็มาใหม่พอยาในตลาดใช่
อ๋อ
ค
ไหม
ครับ
ืออย่างนี้
พอกินยานี่ก็หายไปเลยหายเด็ดขาดตอนนี้ไม่มี
ค่ะ
อืม
แล้ว
คือถ้าไม่ใช่เกิดจากกรรมพันธุ์แต่เกิดจาก
ครับ
การผิดปกติของระบบภูมิคุ้มกันที่ว่าส่งสัญญาณผิดปกติเนี่ยนะคะ
อืม ครับ
ถ้าสมมุติว่าบิมไปปรับให้เกิด
สมดุลซะ
สมดุลของระบบภูมิคุ้มกัน อันนี้ก็อาจจะหายได้นะคะแต่ทีนี้มีข้อแนะนำอย่างหนึ่งซึ่งเขาแนะนำมาว่าการใช้ผลิตภัณฑ์ธรรมชาติในการปรับเปลี่ยนภูมิคุ้มกันหรือทำให้เกิดระบบภูมิคุ้มกันสมดุลเนี่ย
ครับ
การใช้ผลิตภัณฑ์ธรรมชาติที่ต้องใช้อย่างต่อเนื่องนะคะ
อืม
แล้วก็ อาจจะมีการปรับเพิ่มขึ้นลดลงตามอาการ
ครับ ครับ
หรือหยุดไปบางครั้งสักอาทิตย์ถึง1 เดือนแต่เมื่อมันกลับมาก็ต้องเริ่มมาทานใหม่
ครับ อือฮึ
นะคะเพราะว่าการปรับเปลี่ยนภูมิคุ้มกันเนี่ยเพื่อให้อยู่ในสภาพสมดุลเนี่ย
ครับ
มันจะต้องใช้อยู่ตลอดเวลาถูกไหมฮะเพราะว่า
อือฮึ
ถึงแม้ว่าตอนนี้เราจะสมดุลแล้วแต่
ครับ
มลภาวะในร่างกายอาจจะก่อให้เกิดการเปลี่ยนแปลงของระบบภูมิคุ้มกันใหม่ได้
ครับเอาล่ะครับขอบคุณมากครับคุณยูโซะครับต่อมาคุณอับดุลเราะมาแลเมาะนะครับเรียกเปาะวอ
ครับครับสวัสดีครับ
จะเรียกคุณเปาะวอง่ายๆนะครับเป็นรูมาติซึม
ครับแต่แรกๆขอย้อนกลับคือเป็นกระเพาะก่อนครับ
เป็นโรคกระเพาะ
ครับเป็นกระเพาะมา7 ปีกว่า
7-8 ปีนะฮะ
ผมทำงานซื้อยางที่อีสาน
ครับ
ขึ้นรถไปมานี่จะ อ้วกขึ้นมา อ้
อืมอือฮึ
วกออกมา ผมไม่กินยาเคมีฮะผมไม่ชอบแอนตี้ตั้งแต่เด็กแล้วฮะ
ครับ อืมอืม
ผม กินแต่ยาเขาเรียกยาแผนโบราณ
สมุนไพร
ครับสมุนไพรแล้วก็นวด
แพทย์แผนโบราณแล้วก็นวด
ผมจะ อย่างนี้ครับจะ
ครับครับ
คือไม่กินเลยยาอันนี้ผมจะไม่กิน
สาเหตุของกระเพาะทราบไหมเพราะอะไร
คง กินอาหารไม่ตรงเวลาครับ
ทานอาหารไม่ตรงเวลานะครับแล้วอาการมันแรงแค่ไหนรุนแรงแค่ไหน
คือ เวลาขับรถดีๆมันจะออกมา <laughs> ปุ้งแล้วก็มันจะเรอ
จะ อาเจียนออกมา
ครับ
เลอ
เรอแล้วก็ เราเป็นนักธุรกิจเรารู้ตัวเองว่ามันเวลาคุยกับใครมันเหม็นเนี่ยคือเรารู้ว่ามันเหม็นจากท้องครับครับ
อืม อืมอ๋อมันเรอเหม็นเปรี้ยวออกมาโอ้ช่วงนี้รวยนะสิซื้อยางอีสานมา
<laughs> คือถ้าพูดอย่างนี้ก็จริงแต่ถ้ารวย
แล้วไม่แข็งแรง
แต่ร่างกายเราไม่ไหวก็
ไม่มีประโยชน์
ไม่มีประโยชน์ครับ
เดี๋ยวก็ไม่ได้ใช้เงิน นะฮะเสร็จแล้วก็คือนั่นโรคกระเพาะ
<laughs> ครับ ครับ
เสร็จแล้วมาหาวิธีรักษายังไงไหมฮะ
คือผม ก็มี พรรคพวกที่เป็นหมอนะครับเปิดคลินิกผมก็ไปถามว่าเอ๊ะทำไมผมเจ็บ
ครับ
ข้อมือแล้วก็ที่ตาตุ่มขอโทษครับที่ตาตุ่มจะบวม
ข้อ อืม
ก็บอกว่าคงจะเป็นโรคเกาต์หรือว่าโรมาติซึมที่บอกนั่นแหละ
ครับครับ
แต่ผมไม่กินยานะ <laughs> ผมไม่กินยา
ก็ยังไม่อยากไปหาหมอไหมไปหาหมอไหม
ก็หาหมอที่เปิดคลินิกเป็นเพื่อนกันไง
อ๋ออ๋อฮะ
แล้วก็เขาบอกว่าอย่างนี้กินบรรเทาแก้ปวดก็แล้วกันบอกว่า
อ๋ออ๋ออ๋อ
ง่ายๆแล้วที่บวมผมถามว่าที่บวมนี่หายไหมเขาว่าเดี๋ยวก็หายอยู่นานก็ไม่หายแต่ก็ไปหาหมอนวด
อืม หมอก็นวดให้
สงสัยหมอคนนี้ คงขี้เกียจนวดเลยมั้งพอดีหมอคนนี้เขารู้จักน้องเซ่ไง
ครับ
เขาก็เลยแนะนำให้พระวอลองกินอันนี้สิ
อ๋อ
4-5 เดือนที่แล้วประมาณเดือนกุมภาพันธ์นั่นแหละ
อ่าฮะ ครับ
เพราะนวดกับแกนี่ 4-5 ปีมาแล้วไงคือบ้านอยู่ใกล้ๆหมด
จนบอกขี้เกียจนวดแล้ว
ต้องใส่มาเลย
<laughs> นวดแล้วไม่หายสักที
ครับ ครับครับก็เลยเขาให้กินบิมนี่แหละนะ
อ่ะ ครับ
กินแคปซูล
อืม
ผมก็กินไปประมาณไม่กี่วัน กินมาเรื่อยๆประมาณ2 อาทิตย์อ๋อรู้สึกดีไอ้ตรงนี้ก็หายผมยังบอกน่าจะถ่ายรูปเลยไปโชว์กับหมอว่านี่ยามีหาย
ไม่ตอนเจ็บนี่เจ็บอยู่นานแค่ไหนไอ้เจ็บข้อ
โอ้ยเจ็บเจ็บเจ็บมากๆ
กี่ปีมาแล้วฮะ
ก็ที่เจ็บประมาณ3 ปีคือผมซื้อยางนะ ผมต้องขึ้นเครื่องครับจากหาดใหญ่ไปลงที่ หาดกรุงเทพต่ออุบล
อืม
รายได้ตอนนี้ก็ลดเยอะที่จริงขับรถเองได้เพราะเจ็บตรงนี้
อ๋อ
รายได้ลดเลยครับนี่ของจริง
คือถ้าขับรถมันก็ประหยัดกว่า
โอ้ไม่ไหวขับรถนี่จะอ้วกนะ
มันก็จะ อาเจียนออกมาด้วยอ่ะ
ครับครับ ครับ
ปวดนี่ปวดตลอดเวลาหรือว่าปวดช่วง
โอ้ปวดตลอดครับคือมันจะเจ็บตรงนี้ตลอดครับ
มันล้าวๆแน่น
แล้วก็ตรงข้อทั้งหมดนะครับมันจะเจ็บ
ๆอืมอืมอืม
หมอแนะนำว่าเขาไปฉีดอะไร ที่ข้อเนี่ยผมไม่เอา <laughs> ยอมอย่างนี้แหละ
อันนี้คือ anti เลย
ครับ
anti เคมีเลย
ครับ
วิธีการรักษาของรูมาติซึมเนี่ยต้องทำยังไงฮะอาจารย์ โดยทั่วๆไป
คือถ้าพูดถึงโรครูมาติซึมเนี่ยมันเป็นโรครวมๆหลายอย่าง
ครับ
นะคะอาจจะเป็น rheumatoid arthritis ก็ได้ที่เราเรียกว่าโรคข้ออักเสบรูมาตอยด์หรือเป็นข้ออักเสบ บางข้อหรือเป็นข้ออักเสบหลายๆข้อเป็น polyarthritis อะไรเนี่ยหรือเป็นโรคเกาต์ก็ได้เพราะว่า
อืม อืม
คำว่ารูมาติซึมนี่ก็คือเป็นโรค
เกี่ยวกับข้อ
ที่เกี่ยวกับข้อและกล้ามเนื้ออักเสบก็ได้เส้นเอ็นอักเสบก็ได้นะคะก็คือมีบวมออกมาใช่ไหมฮะ
อ่า ฮะ อ๋อ
ครับ
ซึ่งหมอเขาได้ตรวจเลือดไหมฮะว่ามีระดับยูริกสูงหรือไม่
ตอนนั้นก่อนจากนั้นผมมันเจ็บ มากใช่ไหมผมก็ไปตรวจ ที่หัดใหญ่ไม่ต้องบอกโรงพยาบาลนะเขาก็บอกว่า
ครับ
มีอะไรไขมันในเลือดด้วยเขาบอกนะ
อ๋อมีไขมันสูงด้วย
ด้วย
หมดไป60,000ไปนอน 2-3 วัน
อ๋อโอ้โห อืม อ่าฮะ
จะหนักกลัว
แต่ไม่ได้บอกเรื่องยูริกใช่ไหมฮะ
แต่เจ็บไว้ไม่ไหว ผมก็ไม่ได้ถาม
ไม่ได้ถามด้วยอ่าฮะ
คือไม่ค่อยสนใจเรื่องยาก็ให้หายปวดก็กลับเลย
อืม
บางทีการบวมมันไม่ได้บวมจาก กรดยูริกอย่างเดียว
ครับ
ถ้าข้ออักเสบมันก็บวมได้แต่ว่าถ้ามัน บวมแบบนั้นนะฮะมันจะเป็นแบบร้อนแดงกดเจ็บอะไรพวกนี้ค่ะ
กินเนี้ยกินบิมนี่แหละไม่ใช่แค่กินบิมนี่แหละครับ
กินบิมตอนแรกๆ ทำไมถึงเป็นอย่างนั้นฮะอาจารย์
แดงแดง ผมดูในภาพของน้องเซพามันหายไง เห็นข้อมือขนาดนี้ยังหายเราแค่นิดเดียวก็ต้องหายคือมั่นใจอย่างนั้นครับกินในลูกเดียว
เอออ๋อ อ่าฮะ
ขวดสีอะไรครับ
ขวดสีเขียวนั่นแหละ
สีเขียวเออ
ขวดนั้น
โอเคครับ
ขวดนั้นเป็นพระเอกเลยที่บ้านผมนี่เป็นพระเอกเลยครับ
กินยังไงฮะกินยังไงวันละ
ก็แรกๆก็สอง
เช้าสองก่อนนอนสองครับ
เช้าสองสองเดี๋ยวนี้หนึ่งแล้วคือไม่ค่อย
หายแล้วไง
ก็
ครับ
ครับ
ก็อันนี้เป็นสิ่งที่เราพบ ตั้งแต่ตอนที่เราพัฒนาผลิตภัณฑ์ ชุดแรก
ครับ
ความจริงความตั้งใจในการพัฒนาผลิตภัณฑ์ Operation BIM ก็เพื่อใช้กับข้อเข่าอักเสบใช่ไหมอาจารย์
ครับ
แล้วเราก็พบว่าบางคนกินแล้วก็ดีขึ้น แต่บางคนกว่าจะดีขึ้นมันมีช่วงแรกที่มันปวดขึ้นมา
อืม ครับ
ที่เราเรียกว่าอาการกระทุ้ง
อืม
ซึ่งผมไอ้คำว่ากระทุ้งเนี่ยผมก็เรียนจากผู้บริโภคที่มาเล่าให้ผมฟังเอง
ครับครับ
ว่ากระทุ้งมันหมายความว่าไงนะ
มันไล่ของเก่าฮะ
หรือบอกว่ามันไล่ออกบางคนก็บอกกระทุ้งเนี่ยมันดีแสดงว่ามันกำลังมี
เออ มีผล
ฤทธิ์มีเดชแสดงซึ่งหน่อยมันก็กระทุ้งก็หายแล้วสักพักมันก็หายจริงๆ
เออ ครับ
แล้วเขาก็ดีขึ้นจริงๆนะครับในช่วงต้นก็บอกว่าโอ้กระทุ้งก็ไม่มีปัญหาอะไรเราก็เอาครีมให้ทา
อืม
ก็ทาตรงไหนกระทุ้งก็ทามันตรงนั้นนะฮะ
ครับ
แล้วมันก็ดีขึ้นพอสักพักหนึ่งเขาก็ไม่ต้องทาแล้วมันก็ดีขึ้น
ครับ อืม
ทีนี้คราวนี้ตอนนี้เราอธิบายได้นะครับอธิบายได้แล้วจากการที่เราอธิบายได้ในตอนนั้นเราก็เลยมีการพัฒนา อาการคือผลิตภัณฑ์อีกชุดหนึ่งเพื่อที่จะไม่ให้มีการกระทุ้ง
อืม
ทำให้ดีขึ้นเลย
ดีขึ้นเลย
นะดูแลตรงนั้นเลยคือทำให้ดูแล ความ
เรื่องข้อโดยเฉพาะเลย
เรื่อง ตรงนั้นโดยเฉพาะนะครับก็คือเพื่อที่จะไม่ให้มันมีกระทุ้งก็คือไปลดสารสกัด
อ่า
เปลี่ยนวิธีการสกัด
ครับครับ
แล้วก็ไปลด ตัวหนึ่งลงมา
อืม
ว่าให้มันสัดส่วนพอเหมาะ แล้วก็ปรากฏว่า หลังจากนั้นแคปซูลอันนี้ที่เราทำออกไปกินแล้วก็ไม่มีกระทุ้งเลย
ครับ
แม้กระทั่ง2เม็ด4เม็ด6เม็ดก็ไม่มีการกระทุ้งนะครับเพราะฉะนั้นตัวนั้นก็เลยกลายเป็นผลิตภัณฑ์ซึ่งใช้สำหรับกระดูกสำหรับข้อเข่าปวดอาการปวดตรงนั้นโดยเฉพาะ
อืม ครับ อืม
ทีนี้อย่างกรณีเนี้ย ก็คือสีเขียวเนี่ยมันเกิดขึ้นเนื่องจากว่า ประการแรกทีเดียว แคปซูลที่กินเข้าไปมันไปสร้าง เม็ดเลือดขาวที่เราเรียกว่า TH1
ครับ
แล้ว TH1 ก็คือเม็ดเลือดขาวชนิดหนึ่งนะฮะ
อืม
ที่ไปจะไปสร้างความสามารถในการขจัดสิ่งแปลกปลอมที่เข้าสู่ร่างกายได้ในขณะเดียวกันมันก็ไปกด
TH
TH2
2
ซึ่งเป็นต้นเหตุของการอักเสบอาการปวดนะครับ
อ่าฮะ
ถ้าหากใช้ไปนานๆนะฮะในไปนานๆมันก็จะดีขึ้นดีขึ้นดีขึ้นแล้วในที่สุดก็อาการนั้นก็หาย
ครับ อือฮึ
แต่ก่อนที่มันจะไปกด TH2 จนกระทั่งมันสมดุลนะ TH1 TH2 มันปรับจนกระทั่ง TH1 มันมากกว่า TH2 เนี่ยนะครับกว่าจะมันสมดุลได้ในระหว่างนี้ไอ้แคปซูลเดียวกันนะมีการสร้าง TH เซลล์อีกเซลล์หนึ่งเขาเรียกว่า TH17
สิบ อืม 17
TH17 พอ TH17 เกิดขึ้นมาปั๊บใครที่มีอาการรูมาติซึมเนี่ยอยู่แล้วเนี่ยมันจะรุนแรงขึ้นทันที
อืม ครับ อื
นะฮะเพราะฉะนั้น
ม
ในช่วงต้น TH10 ไม่เกิดการรุนแรงเกิดขึ้น
อ่าฮะอ่าฮะ
ทีนี้ถามว่าแล้วต่อ TH10 มันก็สร้างขึ้นมาเรื่อยๆแล้วทำไมอีกอาทิตย์หนึ่งมันถึงหาย
มันหาย
ก็ TH1 มันไปกด TH2 ไปเรื่อยๆเรื่อยๆจนกระทั่งอาการพวกนั้นมันหายไปแล้ว
ครับ
เพราะฉะนั้น TH17 มันจะมากยังไงก็ไม่เป็นไร
ไม่มีผลละ
ก็ไม่มีผลละ
อืม
อย่างเช่นคุณต้นผมอาจารย์นำภัยไม่มีปัญหาโรคแพ้ภูมิตัวเอง
ไม่ได้เป็นอะไรอ่า
กิน สีเขียวไปสัก5เม็ด7เม็ดมันก็ไม่มีปัญหาอะไรเพราะเพิ่ม
อ่าฮะ
TH17 เท่าไหร่มันก็ไม่เป็นไร
ครับ
แต่ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่ผมมีโรคแพ้ภูมิตัวเองเมื่อนั้นนะฮะถ้าเพิ่มกินตรงนั้นปั๊บอาการมันจะมาเลย
อืม ครับ
ครับเพราะฉะนั้น
แล้ว
ก็คือในระยะยาวก็คือ TH1 มันไปกด TH2 เรื่อยๆเรื่อยๆจนกระทั่งอาการตรงนั้นมันหายเพราะฉะนั้น TH17 มันดีมากก็ไม่เป็นไรละ
ครับ
นะฮะเพราะฉะนั้นก็เลยในสุดมันก็หายนะครับ
อืมอาจารย์อธิบายเยอะเดี๋ยวคุณปว เสีย ขวัญหรือเปล่าฮะ เพราะอุตส่าห์ต่อต้านเคมีอยู่นะ
เราเป็นนักวิทยาศาสตร์พวกซุกซนนะใช่ไหมพอเรา เราเข้าไปถ้าบอกเขากินเข้าไปแล้วเราก็ตามเข้าไปดูว่าเม็ดเลือดขาวมันเกิดอะไรขึ้น
อืม
นะซึ่งจริงๆเนี่ยอาหารทุกชนิดน่ะกินเข้าไปแล้วมันก็ทำให้เกิดกระบวนการเหล่านี้
มันก็มีฤทธิ์เป็นยาเหมือนกัน
กระบวนการเหล่านี้แหละ
อืม
เพียงแต่เมื่อเราตามเข้าไปแล้วเรามาอธิบายอาการที่มันดีขึ้นปุ๊บ
ครับ
คนก็จะฟังแล้วเฮ้ยนี่มันเหมือนยาหรือเปล่าโอ้โหอธิบายได้ยิ่งกว่ายาหรือ
อ่า ครับ
จริงๆมันไม่ใช่เลยนะ
อืม
คืออธิบายธรรมชาติของเรา
ขออนุญาตน้องต้นหน่อยคือจะพูดทำไมผมกินเพราะมันไม่ใช่ยาไง
ครับ
ถ้าเป็นยาผมไม่กินเพราะ
อืม
น้องเซมาฝากให้ หมอนวดนะคือมาให้กินขายหลายคนแล้วผมยังไม่กินผมต้องเช็คดูในอินเทอร์เน็ตว่าจริงอะไรจริงดูดร.เส่รีมั่งดูน้องต้นว่าดูหลายคนโอ้ดาราก็มีด้วย
อืม นี อ่าอ่าอ่า
ผมว่าดูหมด
เนี่ยนึกว่าดูดรเสรีคนเดียว
หมอให้ฟรีนะถึงเอา คือไม่ค่อยเชื่อแล้ว น้องเซไปน้องเซก็บรรยายบอกว่าข้างในนั้นไม่ฮับบุซอดะฮับบุซอดะนี่ถ้าภาษาอาหรับแต่ถ้าภาษาไทยก็งาดำฮับบุซอดะนี่ศาสดามุฮัมมัด ให้เขาให้กินไง
อืม
หน้านี่น่ากิน
อ่าเออ
ก็เลยกินไง แม้ไม่กินนี่
วันนี้กระพงกระเพาะหายหมด
ก็ดีขึ้นเยอะเลยคือ เดินกันน้องเซเมื่อกี้ไป2 กิโลไปกินข้าวยังไม่มีปัญหาครับ
สบายสบายเออดีครับ
สบายสบาย ที่จริงมันจะปวดที่
ที่ข้อ
ข้อเท้าเมื่อกี้เดินสงสัยน้องเซจะลองปวหรือเปล่าไม่รู้
อืม อืม <laughs> เขาท้าพิสูจน์
ขอบคุณนะขอบคุณน้องเซด้วยแล้วก็ขอบคุณท่านอาจารย์ที่เห็นในนะโอนผมก็ถ้าไม่เชื่อตรงนี้ผมก็ไม่กินพูดตรงๆเลยครับ
ครับ ครับขอบคุณมากครับขอบคุณทั้งสองท่านครับขอบคุณครับ
ครับครับขอบคุณมากครับ
Operation BIM หรือ Balancing Immunity นะครับ คือกระบวนการที่คณะนักวิจัย ได้ทำการสกัดสารสรรพคุณสูงจากผลไม้และธัญพืชของไทย มาผสมกันในลักษณะเสริมประสิทธิภาพ เพื่อให้ดูแลสุขภาพของร่างกายให้แข็งแรง ผลิตภัณฑ์อาหารจาก Operation BIM ไม่ใช่ยานะครับ จึงไม่ได้ไปจัดการกับอาการผิดปกติต่างๆในร่างกาย โดยตรง แต่ไปปรับระดับภูมิคุ้มกันของร่างกายให้สมดุล แล้วร่างกายก็ดูแล และจัดการกับอาการผิดปกติเหล่านั้น ตามธรรมชาติครับ